ถ้าเราไม่รู้เราทำตัวไม่รู้ ในหน้าที่ของเราการทำหน้าที่ไม่ถูกต้องนี่แหละ จึงทำให้เกิดทุกข์ และทำให้เกิดวุ่นวาย ทำให้เกิดมีปัญหาในสังคม สังคมในประเทศสังคมในหมู่บ้านสังคมในประเทศชาติบ้านเมืองก็มีกันทุกหย่อมหญ้า สังคมสูงขึ้นไปก็คือสังคมแย่งชิง สังคมอยากแย่งชิงความเป็นใหญ่แย่งชิงความเป็นโตแย่งชิงอำนาจ แย่งชิงบริวาร แสวงหา ประโยชน์ส่วนตัว และก็ทำเพื่อสร้างบารมีขึ้น เพื่อให้คนยอมรับเพื่ออยากใหญ่อยากโตอยากเป็นหนึ่งในประเทศลักษณะนี้มันเป็นเท่านั้น น้อยนักมีไม่มากนักที่จะสละตนมาเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองพุทธศาสนาอย่างจริงจัง กระทำเพื่อประชาชน กระทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง รักษาไว้องค์กรพุทธศาสนาองค์กรแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์รักษาไว้สุจริต รักษาปกป้อง ภักดีต่อชาติพุทธศาสนาและ องค์พระมหากษัตริย์ ประเทศไทยมีอยู่สามเส้าเส้าหนึ่งองค์กรชาติอันนี้เกือบจะล้มเหลวในด้านความคิดและการกระทำเพราะเราเอาไปทำกันซะจนเละ เอากฎหมายไป ทำลายซะจนสิ้น แล้วก็ไปแสวงหาประโยชน์จากประชาชน พอได้สิทธิอำนาจจากประชาชนมอบให้มาแล้วก็มาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองบางคนก็บริหารไปด้วยหน้าสมความปรารถนาบางคนบริหารไปก็ น่าผิดหวัง น่าผิดหวังเพราะฉะนั้นคนถ้าหากไม่มีทิฏฐิเนี่ยทำไปได้ทุกกระทรวงทำไปได้ทุกทบวงกรมเพราะใฝ่รู้ แต่คนถ้าไม่ใฝ่รู้แล้วมีทิฏฐิเนี่ยมันก็พังไปหมดพังทลายไปหมดถ้าใครอวดรู้ จะพังไปทุกแห่ง จะทำให้ หน่วยงานนั้นๆสิ่งใดไม่รู้ต้องถามสิ่งใดไม่รู้ต้องปรึกษาเพราะว่าการจะทำงานทุกอย่างที่เราเป็น จะเป็นผู้แทนราษฎรก็ตามจะเป็น นายกส่วนองค์การต่างๆจะเป็นนายกส่วนตามบ้านเนี่ยนะ ตามตำบลเนี่ยถ้าหากว่าไม่รู้ต้องถามแล้วต้องคิดว่าต้องทำ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ใช่เข้ามาเพื่อประโยชน์ส่วนตนไม่ใช่มาเพื่อหวังอำนาจไม่ใช่หวังสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ส่วนตนเพื่อพวกพ้องน้องพี่ไม่ใช่ เราเข้ามารับใช้ประชาชนกินอาษีอากรของประชาชน เราก็จะต้องเอื้อเฟื้อต่อประชาชนเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องความทุกข์ยาก เรื่องข้าวยากปากแพงอะไรที่จะต้องไปแต่ละกระทรวงแต่ละกระทรวงเราก็ทำไว้แล้ว เราก็แบ่งกันไว้แล้วใครรับกระทรวงไหนไปกระทรวงกลาโหมก็รับไปเพื่อไปดูแลเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพซึ่งเหล่าทัพเหล่านั้นก็มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องการบริหารประเทศชาติเพื่อรักษาความมั่นคงภายในและภายนอกก็ต้องมอบให้ทหารคนที่จะเข้าไปก็อย่าไปวุ่นวายกับ องค์กรเขา เพราะองค์กรนี้เป็นองค์กรหลัก อย่าไปวุ่นวายอย่าไปฉาบฉวยเดี๋ยวนี้มันก็มีคนบางคนพยายามจะทะลุ อำนาจพยายามสร้างอำนาจเถื่อนขึ้นมาเพื่อไปครอบงำ กฎหมายเพื่อไปครอบงำคนที่อยู่ ถูกต้องในกฎหมายมันมีมากมายพยายามทำตัวให้เป็นผีทำตัวเป็นอสุรกายหลอกหลอนสัมภเวสีหาที่อยู่ได้แต่ไม่อยู่เป็นที่เป็นทางเพื่อหวังประโยชน์เพื่อโชว์ action เพื่อทำตัวให้เหนือกฎหมายเพื่อทำตัวให้ เด่นให้ดังทำตัวว่าแสดงออกว่าฉันเป็นผู้รู้ ประเทศนี้เนี่ยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยประเทศไทยนี่ไม่สิ้นคนดีหรอก มันต้องมีแต่เขาไม่มีโอกาส ที่จะเข้าไปได้เพราะฉะนั้นประชาชนทั้งหลาย ที่มีสิทธิในการเลือกตั้ง จงรักษาความ สิทธิของตนเอาไว้ เพื่อมอบให้กับบุคคลที่ดี บุคคลที่กล้าพูดกล้าทำและบุคคลที่จริงบุคคลที่สุจริตไปทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองจริงๆอย่าไปกระทำเพื่อมิตรสินจ้าง อย่าไปคิดเป็นเพื่อมิตรสินจ้างได้ประโยชน์ต่อกันแล้วไปมอบสิทธิให้เขาอย่างนี้ต่อมาเรานี่แย่ ของกินของใช้แพงขึ้นทุกวัน เงินเดือนก็ขึ้นกันทุกวันสมมติว่าเงินเดือนขึ้นการในนู่นขึ้นไปนี่ขึ้นมาก็เอาภาษีปากรจากประชาชน เวลาบ้านเมืองประชาชนนี่ย่ำแย่ มาอยู่ในหัวเมืองรากหญ้าก็ย่ำแย่สมัยก่อนในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีก็กินกันไป เดี๋ยวนี้ในน้ำก็จะไม่มีข้าวไปแล้ว ในน้ำจะไม่มีปลาในนาก็จะไม่มีข้าวแล้วเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะสารพิษก็ดีเพราะ ไม่มีทุนก็ดีเพราะเหตุการณ์อย่างไรเป็นเหตุปัจจัยอย่างไรก็ช่างแหละ แทบจะบอกว่าประชาชนในยุคนี้ถูกแย่งแรงงาน ก็มี รับคนงานนอกเข้ามา หวังที่จะสร้าง มิตรไมตรีระหว่างเพื่อนบ้านจะเป็นพม่าก็ดีจะเป็นลาวก็ดีจะเป็นเขมรก็ดี เรียกว่าเป็นมิตรไมตรีเพื่อนบ้านกัน เมื่อมีต้องการประสงค์ที่จะเข้ามาทำงานเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ก็ขอให้เข้ามาโดยสุจริตอย่ามาสร้างความรำคาญอย่ามาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศชาติและกลุ่ม ซึ่งมีอยู่บ่อย ยิงกันบ้างรบกันบ้างตีกันบ้าง บางทีทะเลาะกันมาโดยชนกลุ่มเดียวกันเผ่าพันธุ์เดียวกันอยู่ประเทศเดียวกันเอากันมาตีเอากันมาฆ่า อย่างนี้ต้องระมัดระวังการที่เราจะมอบสิทธิ์เดี๋ยวนี้เริ่มมีกฎหมาย ให้ สิทธิหลายอย่าง ให้สิทธิทำบัตรประชาชนให้เป็นคนไทยเพราะเนื่องจากว่าทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายพ่อเป็นพม่าแม่เป็นคนไทย แม่เป็นพม่าแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นพม่ามาแต่งงานกันแล้วก็ลูกได้สิทธิ์ ในอยู่อาศัยว่าเป็นพลเมืองของประเทศไทยต่อไปนานๆเข้าประเทศไทยนี้นะยาผสมไม่รู้อะไรเป็นอะไรไม่รู้ยาพิษหรือไม่รู้ว่าเกลือหรือไม่รู้น้ำตาลหรือผสมกันไปต่อไปนั้นน่ะบ้านเมืองจะ เกิดกุลียุค เพราะผสมยาพิษ ให้สิทธิบริษัทผสมยาพิษ แล้วนำมาเพื่อเผยแผ่ประเทศชาติบ้านเมือง ทำให้เกิด อาเพศเกิดขึ้น เพราะคนที่เขาไม่ได้อยู่ในประเทศเราเขาไม่ได้รักประเทศเราหรอก เขาก็รักประโยชน์ของเขาเขาจะทำอะไรก็ได้เช่นว่า มีนโยบายให้ต่างชาติมา ซื้อเช่าได้99 ปีเนี่ยไอ้99 ปีเนี่ยมันตีไปเท่าไหร่แล้ว มันนั่นไปเท่าไหร่แล้ว มันทำอะไรไปเท่าไหร่แล้ว มัน ทำความระเนระนาดแผ่นดินไปเท่าไหร่ เข้ามาสร้างเอาประโยชน์สร้างบ้านสร้างช่องสร้างอาคารสร้างโรงแรมที่พักทำลายภูเขาลำธารแม่น้ำไปเยอะแยะ ใน99 ปีเนี่ย บ้านเมืองจะรับความเดือดร้อนขนาดไหน แต่ผู้หวังประโยชน์ก็เพื่อจะรักษาว่าเป็นประโยชน์ให้มาลงทุน ไอ้ลงทุนน่ะดีแต่ถ้ามาทำลายน่ะไม่ดี มาทำลายแตกแยกสามัคคีในบ้านเมือง มาชิงมาทำลายกำลังงานของคนไทยไปมากอาชีพที่เว้นวรรคไว้สำหรับคนไทยก็ถูกแย่งไป โดยมีพวกกลุ่มใช้กฎหมายครอบงำ ให้ทำไปเช่นตัดผมดัดผม ไกด์ อะไรทำนองเนี้ย หรือว่าโชเฟอร์หรืออะไรที่กฎหมายห้ามไว้ว่าไม่ให้คนต่างด้าวหรือคนต่างประเทศมาทำแต่เราเวลานี้ลักลั่นกัน ให้มารับจ้างได้ทำได้แย่งชิงกันทำต่อไปคนไทยจะไม่มีงานทำ ก็ถูกแย่ง หน้าที่ถูกแย่งอาชีพไป กฎหมายก็ดีแต่คนรักษากฎหมายไม่เป็นธรรม เวลานี้และประจบเหมาะด้วยคนไทยขี้เกียจ อันนู้นก็ขี้เกียจจับกังก็ขี้เกียจสมัยก่อนเนี่ยนะทำจับกังเนี่ย ทำงานก่อสร้างเนี่ยคนไทยเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีเพราะเกียจคร้านมันยากมันลำบากแล้วสมัยก่อนทำมาทำได้อะสมัยนี้มันทำไมมันทำไม่ได้แต่คนต่างชาติคนเพื่อนบ้านเขามาเขาทำได้เขาก็เอาแต่เงินของเรากลับบ้านเขาเอาแต่เงินของกลับบ้านเขาอันนี้พวกเราไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยต่อไปเขามาเอาเงินเอาทองทำงานหากินบ้านประโยชน์ของเราประโยชน์บ้านเมืองเราเอากลับไปบ้านเขา แล้วก็เราไม่มีที่จะทำมาหากินก็ จะต้องเป็นภาระต่อประเทศชาติบ้านเมืองภาษีอากรก็จะต้องจับจ่ายไปรัฐบาลเท่าไหร่จะพอ70 กว่าล้านคน จะเอาเงินที่ไหนมา ไอ้พวกโกงกินไปซะบ้าง ไอ้พวกหนึ่งก็ เอาไปใช้ผิดประเภทบ้าง ไอ้พวกก็ไม่รู้จักหาเงินหาทองมีแต่การกู้มีแต่การยืมจนประเทศชาติเป็นหนี้จนแทบว่าแต่ละคนเนี่ยตายไปแล้วก็ยังใช้ไม่หมดสำหรับการกู้ยืมของการบริหารประเทศเขาเรียกไม่สมดุลงบลักษณะนี้มีเยอะมีมากเดี๋ยวนี้แล้วทำเพื่อเอาหน้าทำเพื่อประโยชน์ตน แล้วก็ให้ประชาชนมาเดินใช้ ในเรื่องภาษีอากร เอาเก็บเงินเก็บทองจากภาษีอากรทั้งนั้นแหละแต่ไปบอกรัฐบาลนั้นเสียรัฐบาลนั้นให้ไม่ใช่ มันไม่ใช่จุดนี้เพราะฉะนั้น เราประชาชนก็อย่าไปหวังพึ่งแต่รัฐบาลอย่างเดียว ต้องพยายามทำมาหากินอัตหิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตน อัตนาโจยตนังจงเตือนตนด้วยตนเองอย่าไปหวังพึ่งแบมือแบเท้าจากรัฐบาลตลอดเวลาต้องทำมาหากินต้องรู้สึกตัวว่าถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเราจะเป็นคนมือง่อยเท้าง่อยทั้งหมดนะอะไรก็รัฐบาลช่วยเวลานี้แบกหามการรักษาสุขภาพอนามัยก็รัฐบาลหอบช่วยไปไม่ใช่น้อยแล้วเรื่องปากเรื่องท้อง ก็ให้กันไปประชารัฐก็ให้กันไปครอบครัวละ200 300บรรเทาความทุกข์ยากของคนยากจนแต่อีกคนไม่จนที่ได้ด้วยสิ อันนี้จนไม่จนคนมีกินมีใช้กลับไปได้เงินประชารัฐบ้างกลับไปได้เงินดิจิตัล10,000 บาทบ้าง รัฐบาลบอกว่าคนมีเงินตั้งแต่5,500,000 บาทขึ้นไปก็จะไม่พิจารณาให้แต่มาเดี๋ยวนี้คนมีเงินในธนาคารเป็น10 ล้าน5 ล้านก็ยังได้เงินจำนวนนี้ด้วยแล้วประชาชนรากหญ้าได้อะไร ประชาชนรากหญ้าได้อะไร นะไม่มีอะไรจะได้เพราะอะไรเพราะทำหน้าที่ให้ผิดทาง เพราะไม่ทำหน้าที่ให้ตรงไม่ทำหน้าที่ให้ตรงเพราะทำหน้าที่ไม่ตรงเลือกบุคคลไม่ตรง ไม่ดูแลให้มันเป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่จะพึงกระทำได้ถ้าเรายังเห็นพวกพ้องน้องพี่อยู่อย่างนี้ คนจนจริงๆเนี่ย มาคุยกับที่วัดที่วาบอกไม่ได้บางคนจนจริงๆบ้านก็ไม่มีอยู่มันไปตั้งแต่พื้นฐานข้างล่างไม่ทำให้เสร็จสิ้นว่าคนนี้คนได้คนนี้ไม่ควรได้มันต้องทำมาแต่ต้นมือตั้งแต่อำเภอตั้งแต่หมู่บ้านนั่นแหละทำชื่อบุคคลไม่มีจะกินเนี่ยแต่กลับไม่ได้ แต่คนมีอันจะกินกลับได้อย่างนี้มีมากพอสมควรขอให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้จงพิจารณาไตร่ตรองอย่าไปคิดแต่หวังเพื่อคะแนนอย่าไปหวังหาเสียง ต้องพยายามทำให้มันตรงไปตรงมาคนจนก็ได้รับการดูแล คนที่มีอันจะกินแล้วเขาก็เลี้ยงตัวเขาได้แล้วก็ไม่จำเป็นที่รัฐบาลจะต้องเอาเงินหยิบยืมมาเอามาให้บุคคลที่มีกินมีใช้แล้ว เพราะเปรียบเสมือนว่าคน ที่มีเงินพอสมควรได้อยู่แล้ว ใช้พอกินพอใช้อยู่แล้วก็ไม่ต้องกู้ยืม ส่วนคนที่เขาลำบากใกล้เขากู้ยืมไปเงินที่ให้มาจะต้องเป็นเงินกู้ยืมกันแล้วกันเพราะต้องเสียเงินค่าดอกต้องเสียอะไรหลายอย่างอันนี้เป็นความคิดของพระเป็นความรู้สึกของคนที่สัมผัส สิ่งที่พูดนี่พูดจากประชาชน ประชาชนชั้นรากหญ้าบางกลุ่มบางเหล่ามาพูดให้ฟังมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็เห็นนี่คนข้างวัดข้างวาคนใกล้อำเภอไปไหนมาไหนไปงานศพไปงานเทศไปงานที่ไหนมาก็ญาติโยมก็จะคุยให้ฟังส่วนเท็จจริงอย่างไรไม่ทราบต้องไปถาม หาข้อมูลให้จริงๆทำงานต้องทำให้มันสดใสต้องทำให้มันแจ่มแจ้งทำให้ตรงไปตรงมาตั้งแต่เจ้าหน้าที่เบื้องต้นแหละบางคนคนจนแต่ไม่ได้ไปทำบัตรประชารัฐก็ไม่ได้ทำบัตรอะไรก็ไม่ได้อ้างนั่นอ้างนี่จนไม่ได้จนบัตรนี้ก็จะไปอุดหนุนเฉพาะคนมีคนรวยส่วนคนยากจนที่ไม่มีปากไม่มีเสียงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ทีนี้เขาสร้างไว้ทำไมเจ้าหน้าที่เนี่ยมีเยอะแยะระดับล่างตั้งแต่ตำบลตั้งแต่อำเภอตั้งแต่จังหวัดเนี่ยก็มีกลั่นกรองไว้มากมาย ทีนี้เพราะการที่ ทำหน้าที่ไม่ตรงปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเนี่ยความยุติธรรมมันจะอยู่เมื่อความยุติธรรมล้มเหลวเนี่ยบ้านเมืองอยู่ไม่ได้สังคมอยู่ไม่ได้องค์กรอยู่ไม่ได้ องค์กรก็ดีประเทศชาติบ้านเมืองก็ดีหมู่คณะก็ดีจะตั้งอยู่ได้ในพื้นแผ่นดินนี้จะต้องรักษาความเที่ยงธรรมความยุติธรรม และความซื่อสัตย์ความซื่อตรง ความตรงไปตรงมาถ้าเมื่อไร ความยุติธรรมล้มเหลวบ้านเมืองหมู่คณะ และองค์กรก็จะพังทลายไปด้วยอันนี้กล่าว นึกว่าพระให้ข้อคิดมาละกัน ถ้าไม่ถูกใจก็ ขอบิณฑบาตไปแต่พูดมาจากข้อมูลรากหญ้า ถ้าไม่พูดมั่ง สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถรากหญ้าไม่สามารถจะส่งให้ถึง ข้างบนได้ เมื่อฟังแล้ว ก็พิจารณาไตร่ตรองว่าที่อาตมานำมากล่าวเนี่ยมันจริงไหมมันอะไรมักก็ไปสืบดูเพียงให้ข้อมูลลมๆแรงๆแต่ได้ยินมากับหูเห็นกับตาสัมผัสมาแล้วเพราะฉะนั้นผู้มี หน้าที่ก็จงทำไป แล้วรับใครมาก็ช่างจะรับคนงานมาจาก เพื่อนบ้านอะไรก็ต้องดูด้วยดูความปลอดภัยของคนในชาติด้วยไม่ใช่เข้ามาแล้วสร้างปัญหาเข้ามาอยู่แล้วเข้าไปโกงเข้าไปตีเข้าไปปล้นเข้าไปลักเดี๋ยวนี้กล้วยเรือนึงก็หาย ปลูกกล้วยไว้เต็มก็มาตัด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 หายพอจับไปถูกเอาพวกที่มาอาศัยบ้านเมืองอยู่ อันนี้มาสร้างความวุ่นวายให้แก่ท้องถิ่นเข้าไหมเมื่อเช้านี้ก็ยังคุยอยู่ กับ ท่านเจ้านายบางคน มานมัสการเนื่องในวัน ทำบุญวันเกิด ว่า กล้วยอยู่ข้างริม ขอบรั้วตัดเอาไปหมด ไม่ขอตัดเอาไปหมดบางคนหัวมันสำปะหลังปลูกไว้มันถอนไปหมด บางทีมันเทศถอนไปหมด ที่เขาปลูกไว้ต้นกระเจี๊ยบ ต้นผักประกาศ ถอนไปหมดกลางค่ำกลางคืนชาวบ้านจะหลับจะนอนอันเนี้ยพอจับเข้ามาก็เป็นพวกที่มาอยู่อาศัยเกือบจะ เป็นไปเกือบทุกราย ฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่อนุญาตเข้ามาต้องดูพฤติกรรมของพวกคนเหล่านี้ด้วย เราสงสารเขา สงสารคนอื่น เอ็นดูเขาแต่เอ็นเราขาดเนี่ย มันใช่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนจะรับใครมาทำงานอนุญาตเข้ามาอยู่ในประเทศแล้วให้ใบอนุญาตจะต้องดูพฤติกรรมด้วย อย่าเป็นเพียงแต่ว่ามีสนธิสัญญาระหว่างประเทศระหว่างการทูตเท่านั้น ต้องดูด้วยว่าพวกเหล่านี้เนี่ย มาทำสิ่งใด ให้กับ ความเสียหายให้กับประชาชนคนไทยบ้าง อันนี้โจรมันมากขึ้นผู้ร้ายมากขึ้น เพราะพอจับเข้าไปเป็นดังที่ได้กล่าวแล้วนี้ อันนี้ได้ยินมากับหูเห็นกับตาเขาจับไม้ดู ก็ยังต้องขอร้องเขา ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นว่าไปตามตัวบทกฎหมายเราอย่ารับเพียงแต่ว่าสนธิสัญญาว่าโดยการระเบียบให้ผู้ต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยมีข้อนี้มีนั้นแล้วก็ทำได้มีบริษัทรับรองก็ทำได้ทีนี้พอมาทำแล้วนอกรีดนอกรอยไปเป็นโจรเป็นผู้ร้ายทำให้คนในหมู่บ้านรับความเดือดร้อนในบริษัทที่นำคนเหล่านี้มาก็ต้องรับผิดชอบและเจ้าหน้าที่ผู้อนุญาตมาก็ต้องทำตัวแล้วก็ส่งกลับไปบ้าง เพราะฉะนั้นอาตมาได้กล่าวมาสืบทอดจากคลิปอย่างอื่นก็เพื่อประโยชน์ความสุขของประชาชนคนไทยพระ พูดบ้าง เพราะสัมผัสกับประชาชน เพราะพระรับบิณฑบาตทานจากประชาชน ก็อยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ผู้ที่ด้อยโอกาส และผู้ที่ไม่มีปากมีเสียงมาคุยให้พระฟังพระก็ส่งเสียงลอยลมมายังผู้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบประเทศชาติบ้านเมืองรับความสุขบำบัดทุกข์แก่ประชาชนก็ขอจงได้นำพิจารณาสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดก็ขอบิณฑบาตขอให้ท่านลงมาและพิจารณาในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนคนไทยเถิดอย่าสงสารผู้อื่นมากกว่าลูกตัวเองจงดูแลลูกตัวเองให้มีกินมีใช้อย่าได้รับความเดือดร้อนแล้วจึงให้อนุเคราะห์ลูกคนอื่นเขาดูแลบ้านตนให้ เรียบร้อย ดูสถานะ ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองให้เรียบร้อย ก่อนที่จะรับ คนอื่นเข้ามาสร้างความเดือดร้อน เวลานี้พวกนี้เข้ามาขายยาบ้ายาอีก็เยอะ เพราะนั้นเข้ามาขายในวัดนี่ เข้ามาขายในวัดนี่จับไปซะก็เป็นพวกอย่างว่าทั้งนั้นเมากันอยู่เมากันอยู่จีวรแขวนอยู่อย่างรักเลย จีวรแขวนหน้าประตูสองผืน เอาไปตากไว้ก็ยังรักเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แจกันแจเกินตามวัดตะวาตั้งไม่ได้ต่อไปนี่ต้องเอาแจกันมาใส่กุญแจ นะจีวรนี่สงสัยไปไหนตากไว้จะต้องใส่กุญแจจีวรจะแล้วมั้ง ไม่งั้นไม่เหลือ นะจับได้ก็เป็นพวกนี้ทั้งนั้นจับได้ก็เป็นพวกนี้ทั้งนั้นแต่ไม่ใช่ทุกรายไปนะนี่คือบางคนบางที่ เป็นลักษณะเช่นนี้ ฉะนั้นจะทำอะไรเวลานี้พระอยู่ในวัดนี่จะเหมือนติดคุกเลยปิดประตูหมดนะ เพราะว่าอยู่คนเดียวนี่ อยู่คนเดียว ก็อยู่กลางค่ำกลางคืนไหว้พระสวดมนต์เพลินภาวนาจะเดินเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วมันนึกว่าพระมีเงินมีทองตีหัวเพราะเอา เจ้าตังไปซื้อ ยามั่งอะไรมั่ง อย่างนี้ก็มีถมไปหลายองค์แล้วที่ถูกเนี่ย ที่ในวัดวารามนี่แหละ เดินมากลางค่ำกลางคืนก็หายไปไฟตั้งอยู่ไฟปักอยู่โซล่าเซลล์อะไรเขาเนี่ย ไฟอะไรไฟไอ้ที่เขาทำกับแสงแดดเนี่ยปักไว้ต้นสองต้นมันลักไปหมด ปักอะไรก็ไม่ได้ทำอันนี้ในวัดนะ ไม่ใช่นอกวัดพูดถึง ไม่ใช่ที่นี่แห่งเดียวที่อื่นก็มีคุยกันอยู่พระวันนี้พระมาทำบุญพระมาสวดมนต์ก็คุยกัน มีหลายแห่งหลายจุดเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่วางไว้ก็ไม่ค่อยปลอดภัยทรัพย์สินประชาชนก็ไม่ค่อยปลอดภัยชีวิตก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าที่ควร ฉะนั้นจะจริงเท็จอย่างไร ท่านผู้มีความรับผิดชอบก็ไปฟังกันเอาเองก็ไปสอบกันเองไปดูกันเองก็แล้วกันนี่เป็นเพียงแค่ข้อมูลเล็กน้อยลอยมาตามลมแห่งธรรมะขอให้ท่านทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญตลอดถึง ได้รับอนุโมทนาบุญในสิ่งพละอันพละน้อยที่สนทนาในวันนี้จงทั่วหน้ากันเทอญ